ไปปล่อยปล่อยไปเรื่อยๆปู่ปู่กำลังทำให้อยู่ อ้วกได้อ้วกเลยนะอ้วกได้อ้วกเลยนะอ้วกได้อ้วกเลยนะอย่าเซสมอเทยมาเซชมายาน้องแตงโมอยู่ดีเขาเป็นได้ไง
ตอนแรกเขาบอกเขาฝันว่ามีผู้ชายใส่โจงกระเบน
เออ
สีแดง
เออ
ถือตวนมาแล้วบอกว่าจะเอาเขาไปอยู่ด้วย ขอบคุณที่ช่วยให้ลูกหนู ปกติ
อืมอืม
ใช้ชีวิตได้ปกติเหมือนเหมือนคนเด็กทั่วๆไป
อืม
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ไปปล่อยปล่อยไปเรื่อยๆปู่ปู่กำลังทำให้อยู่
ให้นั่ง นั่งได้ไหม ให้นั่งเดี๋ยวอ้วก
นั่ง
นั่ง
นั่งได้ไหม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  จับนั่งได้ไหม
นั่งเดี๋ยวอ้วกให้ดู นั่ง
โอ้มอยามาเตชมายามาเตชมายาอ้วกได้อ้วกเลยนะอ้วกได้อ้วกเลยนะอ้วกได้อ้วกเลยนะอย่าเซสมอเทยมาเซชมายามากะเลยามากะซิชมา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 ยามากะคนคนที่จับจนคนที่จับต้นคอนะท่องอิติปิโสได้ไหม ชมายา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 มาสู้ไปสู้ไปอ้วกไป
ลุกขึ้นลุกขึ้น
อ้วกไปไม่ตายหรอกชมายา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 มอ้วกไปอ้วกไปไม่ตายอ้วกไปรูปหลังไปชมายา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 มาเซชมายาเซมายามาให้ หนู พนมมือลูกพนมมือลูกมองหน้าพี่ลูกมองนี่ลูก
หายแล้ว
มองดิพี่มองตาลูก โอ้ยน่ารักมากดีใจลูกหายก็หมดแล้วนะหนูสวดมนต์เยอะๆนะดีใจด้วยไอ้หนู เออ ผมจำไม่ได้คือน้องเนี่ยอยู่ดีๆ น้องแตงโมอยู่ดีเขาเป็นได้ไง
อ่าตอนแรก
เริ่มมาจากแบบไหน
ตอนแรกเขาบอกเขาฝันว่ามีผู้ชายใส่โจงกระเบนสีแดง
เออ เออ
ถือตวนมาแล้วบอกว่าจะเอาเขาไปอยู่ด้วย
อ๋อแล้วพอหลังจากนั้นก็ อะไรเข้านู่นเข้านี่เป็นตลอดเลยฮะเป็น
แทรกแทรกตลอด
ตั้งแต่ตั้งแต่เจอตั้งแต่ตั้งแต่ฝันปุ๊บเนี่ยแล้วน้องก็โดนเข้านู่นเข้านี่ไปเนี่ยเป็นเวลานานไหม
อาทิตย์หนึ่งเต็ม
อาทิตย์นึงเต็มๆเลยใช่ป่ะอ๋อ แล้วก็ที่ตาเขาที่ผม video call ไปปุ๊บแล้วก็อะไรปุ๊บ ตั้งแต่นั้นไม่เป็นเลยใช่ป่ะปกติเลยใช่ป่ะ มาจบ
แฟน
แต่ไม่ใช่พ่อ
ไม่ใช่ครับ
เออ ตรงนี้เลย
หลักเราว่าเป็นคน
เดี๋ยวเดี๋ยวถือขึ้น เอ้ยหวัดดี กูนี่แหละที่ช่วยลูกมึงเอออยากขอบคุณกูยังไงมึงขอบคุณมาเลยเร็ว เออ พูดเลย พูดตามแบบที่คุยกับคนแก่ๆแค่แหละไม่ต้องคิดเยอะพูดมา
ขอบคุณที่ช่วยให้ลูกหนู รอดพ้นจากเคราะห์รอดพ้นจากสิ่งที่ มองไม่เห็น
อืม
ให้ลูกหนูกลับมาปกติ
อืมอืม
ใช้ชีวิตได้ปกติเหมือนเหมือนคนเด็กทั่วๆไป
อืม แล้วช่วยบอกหน่อยบอกคนหน่อยว่า กูเนี่ยปู่ขุนศรีชาญชัยและปู่ขุนหารชาญชัยอาจารย์ต่อราชบุรีตำหนักขุนหารขุนศรีชาญชัยนาคราชหันหน้าไปมีอยู่จริงไหม
จริง
จริงนะ ตามนี้แค่นี้แหละ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งมวลนะของตำหนักขุนหารขุนศรีชาญชัยนาคราชนะขอเสริมบารมีให้มึงนะแล้วมึงกลับไปเอามือสองข้างเนี่ยจับหัวและพูดในใจนะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของตำหนักเนี้ยลงไปคุ้มกันลูกมึงอีกทีหนึ่งแค่นี้นะแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งปวงนะน้องชื่อจริงชื่ออะไร
ศิลปภา
<coughs> อายุเท่าไหร่
สิบห้า
เกิดวันอะไรรู้ไหม
วันจันทร์
ปีนักษัตริย์
ปีวัว
เสียชมเรียไปยา ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งมวลนะและอาคมของกูนะจงลงไปผ่านมือมึงนะไปให้ลูกมึงนะป้องกันอันตรายลูกมึงเนี่ยจิตตกง่ายนะรู้ไหมเป็นเด็กจิตตกง่ายคิดอะไรก็น้อยคิดที่อะไรก็หม่นหมองหมดเอามือไปวางไว้ที่หัวนะแล้วบอกว่าให้พ่อปู่ขุนศรีทำให้ลูกเนี่ยปกติกว่าเดิมอีกแค่แหละจบ แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งปวงนะคิดอะไรสมให้ดังมุ่งมั่นปรารถนานะเงยหน้ามาเฮเซชบยามากเซชบยามากเซชบยามายามากเซชบยากยามากเซชบยาปะ เจรจาใครนึกถึงกูนึกถึงกูนะก้มหัวพุทโธในใจ พุทโธไว้นะขอโทษนะเฮเซชบยากเซบยามาเซชบยา หายใจเข้าพุทหายใจออกโธเฮเซชบยามนขุนศรีชาญชัยนาคราชนะใครเห็นใครเอ็นดูนะใครเห็นใครรักนะ เสียไปอ่ะ ขุนหารชาญชัยและเหล่าเทพเทวาทั้งตำหนักนะรับไปเด้อ แล้วเอาไปลงผ่านมือมึงให้ลูกมึงนะแปะไว้ตรงหัวลูกมึงเด้อ จบแค่นี้แหละมา